กันขึ้นมา ในช่วงเย็นนะครับก็ได้ชม การประกวดรำวงมาตรฐานซึ่งเป็นแบบแผนมาตรฐานรำวงมาตรฐานมาจากรำโทนวันนี้เอารำโทนครับสมัยท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับมาทำการแสดงชมกันและวันนี้เป็นการแสดงสาธิตให้ท่านได้ชมกันว่ารำโทนรำอย่างไรจะต่างกับรำวงมาตรฐานอย่างไรท่านจะสังเกตเห็นกับท่ารำซึ่งเป็นท่าชาวบ้านและวันนี้ครับการรำโทน ในค่ำของคืนนี้กับพี่น้องเราชาวปากจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็นำทีมงาน จะว่าวัยรุ่นก็ไม่ใช่ จะว่าวัยชราก็ไม่ใช่ <laughs> มันหลายรุ่นด้วยกันนะครับมีตั้งแต่เด็กเล็กเลยจนกระถึงวันนี้ครับมาเล็กที่สุดก็คือ4 ขวบนะครับอายุมากที่สุดก็คือ80 กว่าขวบและมาทำการแสดงพร้อมกันนะครับเราเริ่มการแสดงที่เป็นการเคารพธงนะครับ สมมติแถวตรง นี่สมัยจอมพลป.เนี่ยมีการสงครามโลกครั้งที่สองต้องระเบียบวินัยแม้กระทั่งรำก็ต้องมีระเบียบวินัยเคารพธงกันก่อน เปรียวตาไว้สวยงามสง่า8 นาฬิกา สัญญากันว่าอยู่ตรงสัญญากันว่าเคารพธง สีแดงคือชาติสีขาวศาสนา สีน้ำเงินนั้นนาคือมหาพระจักรพงศ์ไตรรงค์คือธงปฏิได้มาคงให้กับท่าน ก็เพื่อเป็นธงสำคัญ ของประชาชาติไทยเอ้ยเราเพื่อเป็นธงสำคัญ ของประชาชาติไทย จุดธูปจุดเทียนวนเวียนยกก้อนขึ้นไหว ไหวเทพเจ้าไทย จงได้ลงมาคุ้มครองแนะนำทำบทเอ้ยโปรดช่วยแนะก็ทำนอง ในมารู้จะลองทำนองตะนองในหน้าฟังทำนองตะนองในหน้าฟัง คนดูติดใจเมื่อจะไปให้ละลาละรัง รำวงเริ่มตั้งโอ้ยท่านละได้มาทัศนาโอ้ยท่านได้มาทัศนา เป็นบทไหว้ครูครับยิ่งหลายเพลงเข้ามันจะยิ่งมันและรำวงเป็นรำวงชาวบ้านนะครับก็ชมกันไปท่านผู้ใดอยากจะสนุกสนานกับรำโทนก็เชิญนะครับด้านหน้าเวที เสียงกลองดัง ท่านฟังยืนอยู่ตั้งนานบ้านนู้นถ้าเขาจะมีงานไอ้ว่า ก็จะออกจากบ้านแล้วมาดูเขารำจะออกจากบ้านไปดู เขาลำเพราะว่าอย่างไรไปไม้ละเพื่อนรักคารวะ
ไปยังไงไปไหมเพื่อนรัก
เรามีเพลงมาแล้วฉันอยากจะรำ
มีเพลงมาฉันอยากจะรำ
ไปเถิดไปเถิดนะเพื่อนชาย
ไปเถิดไปเถิดไปเพื่อนชาย
พวกเรารีบไปแล้วก็ไปดูเขารำ
พวกเรารีบไปไปดูเขาลำ
ก็แต่พอดีเดินมาพบน้อง
ก็พอดีเดินมาพบน้อง
จะจานด้วยกลองให้น้องรำ
ก็พี่จะตีกลองให้น้องลำ
เอาทีเดียวโจลึงโจลึงโจลึงอารวะโจ
ลึงโจลึงโจลึง
ลำลึงลึงลึงลำลึงโจลึงลึงลำ
ลึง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 โจลึงลึง
เสียงกลองดังประชันฟังยืนอยู่ตั้งนานป่าโน้นถ้าเขาจะมีงาน
ป่าโน้นถ้าเขาจะมีงาน
จะออกจากป่าเราไปดูเขารำ
จะออกจากป่าไปดูเขาลำ
ก็ว่าอย่างไรไปมาอย่าเพื่อนรัก
ว่าอย่างไรไปมาเพื่อนรัก
เรามีเพลงมาแล้วฉันอยากจะรำ
ถ้ามีเพลงมาอยากจะลำ
ไปเถิดไปเถิดนะเพื่อนชาย
ไปเถิดไปเถิดไปเพื่อนชาย
เราเรียไปเราไปดูเขารำ
ก็พวกเราไปแล้วไปดูเขาลำ
ก็แต่พอดีเดินมาพบน้อง
ก็พอดีเดินมาพบน้อง
จะจากที่กลองให้น้องรำ
ก็ที่จะตีกลองให้น้องลำ
เอ้าโจลึงโจลึงโจลึงอารวะ
โจลึงโจลึงโจลึง
ลำลึงลึงลึงลำลึงโจลึงลึง
ลำลึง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 โจลึงลึง
เครื่องชักเริ่มร้อนสังเกตดูให้ดีครับทางด้านหน้า เอาหันหน้าไปหน่อยได้ไอ้คู่เนี้ยหันหน้าไปหาพี่ๆทางหน้าเขาโน้นหันหน้าไปทางโน้นรุ่นนี้ยังไม่มีฟันครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งครับ ไหนวะ นู้นรุ่นนู้นเดี๋ยวได้ไปรอบเห็นนั่นก็ไม่มีฟันเหมือนกัน บอกไม่มีเหงือกแกใส่แล้วฟันปลอม เลยไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆเอ้าว่ากันไปพอได้ยินรมนา เอ้าฉันละก็มาจากบ้าน ลึกตั้งวานลึกตั้งวานก็ วัฒนธรรมเก่าๆ เธอไม่ได้เล่นแล้วก็ไปดูเขาเล่นอยากเห็นอยากดู ทุกคืนเคยรำหักใจห้ามก็ไม่อยู่กลองมาดังก้องหู
กลองมาดังก้องหู
มาคิดถึงคู่ รำโทน
มาคิดถึงคู่ลำโทน
มาได้ยินธรรมดา เอ้าฉันละก็มาจาก พลึงตั้งวาละพลึงพลึงตั้งวาสอง ฉันอยากจะเห็น ถึงไม่ได้เล่นและจะไปดูเขาเล่นอยากเห็นอยากดู ทุกคืนเคยรำหักใจหา ก็ไม่อยู่ กลองมาจากต้องหู กลองมาตั้ง มาคิดถึงผู้ลำโน มาคิดถึงผู้ ลำโทน ที่ขับเรือ สายันกำลังจะตกดินเอ่ยปากตาโบยบินเอ่ยปากตาโบยบินพอบินเวลาตายัน แต่งามเมื่อยามจากฟ้า ปากตาโบบินบินไปยามได้เวียนบนละเมิดคนใจเราเอ่ยมนุษย์สาวเฮฮาได้เวลาเดินมาก่อนลำ
ได้เวลาเดินมาก่อนลำ
ดูดวงตะวันสายันกำลังจะตกดินเอ่ยปากตาโบยบินเอ่ยปากตาโบยบินโบบินละเวลาตายัน แต่งามเมื่อยามจากฟ้า ปากตาโบบินไปยามได้เวียนบนละเมิดคนใจเราเอ่ยมนุษย์สาวเฮฮาได้เวลาเดินมาก่อนลำได้เวลาเดินมาก่อนลำ เอาไปดูลักษณะ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองท่านจอมพลป.พิบูลสงครามอยู่ที่จังหวัดลพบุรีเราจะย้อนกลับไปจังหวัดลพบุรีกันสักนิดหนึ่งนะครับไปดูที่ว่ามีอะไรที่นู่นนะมันมีสวนสัตว์มาตั้งแต่นานแล้วที่พาไปดูสวนสัตว์กันหน่อยก็แล้วกันชักชวนอรไทยไปเที่ยวเมืองใหม่จะไปแม่รอทักเมืองไหนบาลเว
ลพบุรี
เมืองไหนบาลเว
ลพบุรี
มีทั้งสิงโตจิงโตเน่
มีทั้งสิงโตจิงโจ้และแม่
กระโดดโลดเต้นไหนเราดีที่เอาลิงยนต์หนีจนกงวันระวังลูก
เอาลิงยนต์หนีจนกงวัน
ให้น้องเสียไปแล้วทีเมืองไทยเราก็โลธานีเราก็มีแดนสีวิไล
ลพบุรีแดนสีวิไล
ชักชวนอรไทยไปเที่ยวเมืองใหม่ไม่แน่หรอกนะเมืองไหนก็ละเว
ลพบุรี
เมืองไหนก็ละเว
ลพบุรี เป็นเวรเป็นกรรมถอยหน้าถอยหลังจำใจจากคู่ อยู่ได้ก็จะอยู่ เป็นคู่ในวงฟ้อนลำแหมเป็นคู่ในวงฟ้อนลำแหมเป็นคู่ในวงฟ้อนลำรักก็ลาไม่รักก็ลา ลาก่อนแม่แกสอนดอกแก้วลาก่อนแม่แกสอนดอกแก้วหมดเวลาแล้วจะต้องขอลารักก็ลาไม่รักก็ลา ลาก่อนแม่แกสอนดอกแก้วลาก่อนแม่แกสอนดอกแก้วหมดเวลาแล้วจะต้องขอลา
ครับขอท่านมีความสุขครับการรำโทนแบบโบราณครับ